ไอ้เหี้ยเป็นผู้หญิงน่าจะเสีย self อะเนอะ
เออมีบ้างต้องมี
ผู้หญิงบางคนก็เรียกแค่พี่เรียกอะไรยังแม่งยังโกรธเลยเนาะแล้วนี่กูสึกไปเรียกเขาน้า นี่คือหนึ่งแรงบันดาลใจที่กูเนี่ยอยากทำครีมทาเนียที่แบบดูแลผิวพรรณหมายถึงว่าดูแลบำรุงเพราะว่างี้กูมีเรื่องเล่าให้มึงฟังเรื่องหนึ่งอ่ะงี้มึงเป็นพี่ชายมัน
ฮะ เออ
แล้วมันเนี่ยก็เดินมากับกูกูก็สวัสดีครับพี่ต๋อง
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับและข้างๆมันอะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อ้าว
กูก็เอาเลยเราสายอัธยาศัยดีสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะเพื่อนกูแม่งสะกิดเลยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะแฟนมันแฟนมัน มึงเข้าใจวะ
อ๋อไม่ใช่น้าเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยมึงคิดดู
ช็อต feel อ่ะ
ไอ้เหี้ยคุณมึงเข้าใจป่ะแบบผู้หญิงแม่งหน้าเสียเลยอะไอ้เพื่อนเราอะแม่งก็ตกใจแล้วพี่ชายมันอะแม่ง shot feel อะคือหน้ากูกูไม่สามารถเก็บภาพตอนนั้นมาได้เพราะมันแบบสิบกว่าปีแล้วอะต๋องแล้วคือแฟนพี่ชายมันอะคือแม่งแบบแม่งหน้าเหวอไปเลยอะไอ้เหี้ยผู้ชายคนนึงแบบรุ่นราวคราวเดียวกันมาเรียกเขาน้า
อืม อ่า
กูยกมือไหว้อย่างเงี้ยด้วยสวัสดีครับน้าโอ้โหไหว้สวยเลยอะ
<laughs> ไว้สวยรวยกระเช้าแล้วงานเนี้ย
ไม่รู้เขายังคบกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดคบกันอยู่ผมขอโทษนะคือตอนนั้นผมไม่รู้จริงๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาแก่อะมึงออกป่ะคือรู้สึกว่าเขาแก่กว่าเราหลายปีมากๆอะทั้งเอาจริงเขาไม่ได้แต่งตัวแก่ด้วยนะเสื้อแขนกุดกางเกงแบบตามสไตล์แบบผู้ดีมีตังค์เจ
อ่า อืม โชคดีนะยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีกดแบบกดโกรธนะแค่กดไลค์กับไม่ไลค์นะ
ต๋องยุคนั้นยังไม่มี Facebook เลยไอ้บ้าไฮไฟ
เอาเลย โอ้โห
ก็ถ้าเกิดเทียบอายุรถกูซีวิกไอหมีดำกูอะกูซื้อรถมา สองพันเจ็ด เอาเอากูผ่อนรถหมด สองพันเก้า กูซื้อรถเทียน่าเนี่ย สองพันสิบสาม
สิบห้าปี
ประมาณนั้น
ตอนนี้เราสี่สิบ
ตอนนี้เราสี่สิบ
แต่ถ้าย้อนไปสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย
เรายี่สิบห้า
ยี่ยี่ยี่ห้า
เราบวกให้เขาไปสักสามปีเลยอะเขายี่สิบแปดแล้วกูสวัสดีครับน้า
อ่ายี่แปดนะก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ทุกคนคือผมจะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ผิวพรรณดีมากเลยนะคือผิวขาวตามพิมพ์นิยมผู้ชายไทยชอบเลยเว้ยแต่สิ่งที่กูสังเกตได้อะต๋องคือผิวหน้าเขาอะหน้าเขาแม่งค่อนข้างหยาบมึงเคยเจอผู้หญิงที่แบบผิวตัวดีแต่ผิวหน้าหยาบปะมึงขายเสื้อผ้าผู้หญิงมึงน่าจะเจอผู้หญิงเยอะ
เออ ก็จะส่วนใหญ่แหละก็ต้องพูดตรงๆว่าผิวตัวดีแล้วเวลาลูกค้าที่มีผิวดีแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาผิวดีอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยได้บำรุง
เออ นี่คือแรงบันดาลใจกูเลยนะที่กูอยากแบบทำครีมบำรุงผิวเนี่ยเพราะว่ากูรู้สึกว่าผู้หญิงอะงานผิวแม่งต้องมาเว้ย
อืม จริง
เวลาเอาจริงๆผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องสวยบางทีเนี่ยไม่ต้องดั้งโด่งตาคมแต่คืองานผิวเดินมาแล้วแบบโอ้โหแก้มแม่งเด้งแล้วแบบผิวแม่งแก้มแดงๆเหมือนแบบเด็กๆหรือผู้หญิงที่มีแบบสีผิวน้ำผึ้งอะแล้วมาแบบว่าเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเราคือแม่งแบบดำเนียนอะ
อืม
โอ้โห มาแล้วแบบ เราชอบแม่ดำเนียนอะ
ชอบก็ดีอยู่นะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเหล่าดาราเซเลบริตี้ทุกคนเนี่ยเอาผู้หญิงอะที่เขาออกมากล้าโชว์หน้าสดอะ
ใช่
มึงคิดว่าเขาไม่ดูแลเหรอเขาก็ดูแล
โอ้โหดูแล
เขาดูแลแบบเยอะมากอะแต่จริงๆไอ้ประชาชนอย่างเราเนี่ยการที่จะไปเข้าคอร์สทำนงทำหน้าอะไรเนี่ยบางทีเราไม่ได้มีงบพอคือต้องบอกว่าครีมตัวเนี้ยไม่ได้เป็นปรปักษ์กับ <laughs> ไม่ได้เป็นศัตรูกับคลินิกไอ้นี่ไม่ใช่ครีมพิเศษคุณไปเข้าคอร์สไปทำโปรแกรมอะไรก็ได้ในคลินิกและตัวนี้เป็นตัวเติมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีมีงบมากพอแบบหลายๆหมื่นหลายๆแสนเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกซึ่งต้องบอกว่าทาเนียเนี่ยขอเป็นทางเลือกสุดท้ายก็ได้คุณไปหาผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณชอบและคุณถูกใจหรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่ถูกใจจริงๆค่อยมาหาตัวนี้ก็ได้
ตอนนั้นหน้าวีเจมันใส่กิฟเลยนะตอนนั้นกำลังเข้าวงการเลยนะ
โอ้โหแล้วคือในตรงนั้นคือกูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบดูแลผิวหน้ามาตลอดแต่ว่าอย่างนี้มึงทักมาอย่างนี้ดีเพราะว่ากูเคยเหลิงนะแล้วหน้ากูดีอยู่แล้วกูก็เหลิงดิว่าเฮ้ยหน้ากูดีอยู่แล้วอะ
อืม
ลูกค้าทุกคนครับมีช่วงที่สองหน้าพังนะสิ่งหนึ่งที่เกิดกับหน้ากูคืออะไรรู้ป่ะไอ้ร่องน้ำหมากเนี่ยเวลาเพราะกูแต่งหน้ามาสิบปีเพราะกูจัดรายการไอ้ร่องน้ำหมากนี่แม่งลึกเว้ย
เออ โอ้โห
ลึกเสร็จปุ๊บผื่นแม่งขึ้นหน้าอย่างงี้เว้ยผุบไอ้ต๋องเฮ้ยกูหาหมอนะ
อันนี้สำคัญที่บอกว่าผิวดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ตรงนี้แหละ
เออหลังจากนั้นอ่ะกูไม่เคยแบบหลงระเริงกับคำเยินยออะไรอีกเลยเว้ยเพราะกูรู้แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยหน้ากูเป็นยังไงสภาพหน้ากูเป็นยังไงอ่ะขอบคุณต๋องมากก็รู้แหละจริงๆก็อยากอุดหนุนเพื่อนแต่ก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
ที่สำคัญอย่าลืม โอนตังค์ให้กูด้วย
<laughs> รับบัตรไหมครับ
ขายนะทุกคน
ขาย
นอกจากใครแบบว่าเออนะแบบเฮ้ยสองลดให้พี่หน่อยลดให้กูหน่อยเว้ยกูไม่ค่อยมีตังค์จริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อย่าลืมส่งเลขบัญชีให้ด้วยนะครับ
ขาย <laughs> อันนี้ลดให้ไม่เพื่อนเลี้ยงกาแฟแล้วลดให้เพื่อนสี่สิบบาท
ฮะอ๋อ
ลดให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ากาแฟสองพัน
<laughs>